สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน The Legend of Hero นะครับ วันนี้จะมาแจก ห้า โค้ดด้วย แล้วก็บอกตัวละครที่ควรเปิดแต่ tier list ยังไม่มานะครับ แต่ว่ามันก็เหมือน spoil บอกอยู่แล้วว่าแก๊งพระเอกมันเอาแต่พวกของของเขาเนี่ยเดินทาง ซึ่งพวกพวกของเขาเนี่ยมันอยู่ในตู้กาชาอยู่แล้วนะครับ อ่ะกดที่ฟันเฟืองขวาบนก่อนเลยครับ โอ้เกมแม่ง lag มากเลยว่ะ อ่านี่คนไทยเล่นอะไรมีเห็นเขาเล่นเอเชียนะ นี่หมีมาเล่นเอเชียนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ แล้วก็ มีภาษาไทยครับ มีภาษาไทยเนี่ยมีปรับภาษาไทยเลย แล้วก็เป็นในส่วนเด็ก เก้าสิบ ชอบนะ ระบบเกมมันหมีก็ชอบนะ ปกติหมีก็เด็ก เก้าสิบ นี่แหละนะ เอ่อใส่โค้ดกดฟันเฟืองขวาบนครับ เสร็จแล้วก็ลงมาที่นี่ครับ การตั้งค่าบริการแต่ iOS ยังไม่มีใส่ มีแต่ใส่ใน Android นะครับ ต่อไปลบบัญชีก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเราไม่ได้ตัวละครก็กดลบบัญชีได้เลยครับ ถ้ามันไม่ได้ลบบัญชีก็กดเปลี่ยนไอ้นี่ก็ได้ครับ เอเชียหรือว่ายุโรปก็ได้ iOS ยังไม่มีใส่โค้ดนะ มีแต่ Android นะครับ เดี๋ยวเขาคงน่าจะแก้หรือ หรือว่าอาจจะแบบตามฉบับ iOS เดี๋ยวก็คงทำเพจมาแล้วก็ให้ไปใส่ในลิงก์อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเกมก่อนแล้วกันนะครับ เอฟ โอ ดับเบิลยู เกมที่มาจากเกาหลีใต้ เปิดตัวเกมภายในใต้ชื่อว่า Legend of Hero นะครับ ที่จะมาในรูปแบบ Adventure อาร์ พี จี โดยมีการหยิบยกเรื่องของ White Witch Atia มาปรับใช้ผสมผสานระบบต่างๆ หมวดเนื้อเรื่อง ด่านผจญภัยท้าทาย Raid Battle และระบบกิลด์ summon ตัวละคร Blacksmith Shop พร้อมกับตำนานที่ปกปิดมา หนึ่งพัน ปีนะ ก็คือเอาง่ายสรุปคือแก๊งพระเอกมันจะไปตีพวกเทพครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย เรามาดูส่วนควรเปิดตัวอะไรนะครับ มีแนะนำว่าให้เอาตัวฮิวก่อนครับ อีเมลี นี่ ผมว่าเกมนี้หมีมองว่าตัวฮิวค่อนข้างสำคัญมากครับ ฮิวกับแท้งอ่ะ เออ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเปิด เออ น้องหัว หัวแดงนักเชิดหุ่นผู้เรืองร่างได้ก็ค่อยมาเปิดเนี่ยครับ อาร์ จี โอ เพราะว่าเขาเป็นนักเวทยิงเวทแรงมากครับ น่าจะดีที่สุดในเกมเลยมั้ง ตู้รวมก็ดีนะ แต่คือมันก็ออกตัวที่แบบเรา เราอาจจะยังไม่ต้องการตอนนี้นะ อ่ะ มีก็แนะนำครับ ถ้าจะเปิดจริงก็เอาน้องหัวแดงก่อน อ่ะ แล้วก็มาเอา มาเทีย แล้วก็มาเปิดตู้สองประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวระบบต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับ มีเล่นไปบทสองแล้ว เออ ใช้ได้อยู่นะ เกมมัน ทำมาแบบ <laughs> เด็ก เก้าสิบ น่าจะชอบนะครับ จริงๆนะ ไป ก่อนเข้าฉากต่อสู้ก็ สามารถกดกลุ่มได้นะครับ อันนี้หมีก็เอาแท้งมานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนกะไม่ดีก็เล่นตามหมีก็ได้นะ นี่แท้งพี่บิสนะครับ โอ้โห เวลาใช้ ultimate จะมีเกาะครับตายยากดี พระเอกหมีมองว่าต้องเก่งประมาณ สี่ห้า ดาวขึ้นไป ดาวแรกมันกากอะ่ะ เออ แต่ว่าเอามาใช้ก่อนก็เห็นว่าเขาเป็นถึงผู้กล้าปราบเทพเลยนะ ก็เลยเออลองลองมาใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็พี่หัวเหลืองแล้วก็พี่แก่ครับ เออพี่หัวเหลืองนี่ เขาจะให้มาอยู่แล้วตอนต้นเกมครับ เจ้าไม้นะ ไม้มันมี heal ด้วยแล้วก็ damage ปลาไอ้นั่นครับอะไรนะมุมแมลงหมู่ เอ่อตาแก่ ตาแก่มันไอ้นี่ดีครับ เออมันยิงไฟโดนหมู่เยอะดีหมีไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าแต่หมีใช้ก่อน แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีตัวก็ใช้แบบนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปเปิดตัวในตู้เอามาใช้ตัวในตู้มันเป็นเพื่อนพระเอกอะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้กล้าไปปราบจอมมารอะไรอย่างเงี้ยนะเขาต้องเก่งกว่าอยู่แล้วแหละ อ้าวเฮ้ยรีไว้เกม เกมเล่นแป๊บเดียวให้ลงห้าตัวแล้วนะ โอ้โหอย่างงี้ เอาแท้งสองดีกว่าไหม แท้งตัวเดียวไม่น่าจะไหวแล้วว่ะนี่ damage สามก็พอมั้ง จริงๆตอนนี้หมีต้องหา heal heal ที่คือ heal จริงๆหมีก็ถึงแนะนำเปิดน้องหัวแดงมา heal เป็นตัวตัวเลยดีกว่าครับ ถ้าเกิดพี่ไม้หัวเหลืองฮิวไม่ทันแน่นะครับ อันนี้มันตำแหน่งคือแท้งไม่ใช่หรอ เดี๋ยวอ่านครับ เหมือนเป็น damage หมดเลยอะไม่เอาอะ อ่ะมาแท้งสองแล้วกันมาหมีว่าอย่างนี้ต้องแท้งสองครับ ไม่งั้น <laughs> คุณลุง เดี๋ยวดูดิ นี่สะท้อน damage ทั้งหมดกลับไปครับ เออ อย่างนี้เราต้องการนายเลย พระเอกมันเป็นสายโจมตีนะคือพระเอกมันคือผู้กล้าแบบแทงก็ได้ damage ก็ได้แต่จะไม่สุดสทางประมาณนี้นะครับ ตามฉบับผู้กล้าโลกเอ่อโลกแฟนตาซีทั้งหลายแหล่นะ อ่า เราก็มา up level สักหน่อยครับคุณลุง อ้าว เวรกรรม หมด potion หมด ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตาลุงจะโชว์ให้ดู อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ เกมนี้มีใช้ potion เวลาสู้ด้วย <laughs> อันนี้ดักดักเด็ก เก้าสิบ มากแล้ว potion ขวดแบบเนี้ย เห็นป่ะแทงก็จะเข้าไปใส่สองก่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้พระเอกที่เป็น damage กับเอ่อ damage อีกสองตัวเล่นง่ายเห็นป่ะแทงเกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะ นี่พอใส่เกราะเห็นไหมครับ แทงอัศวินมันใช้ท่าไม่ตายใส่เกาะ ถ้าตัวไหนจะตายเพื่อนๆก็กด potion ครับแล้วก็โยนเลย ในกรณีที่เราไม่มีน้องหัวแดงเป็นตัวฮิว เห็นป่ะหมีบอกแล้วเกมนี้ฮิวแม่งสำคัญมาก ถ้าไม่มีฮิวนี่แย่นะครับโอ้โหอันนี้บอกเลยนะว่าไอตัวนักรบแทงแม่งโคตรดีเลยดูดิ โดนลุมตั้งเยอะสร้างเกาะไม่ตายเลยเห็นไหมครับไอตัวอื่นจะไปแล้วมนุษย์ลุงมันเรื่องนี่โอ้โหพระเอกหมุนดาบปักโชว์ไปหน่อยทีนึงประมาณนี้นะครับ จืดคือจริงๆยังไม่มีตัวหน้าตู้ก็เล่นได้แต่เป็นไปได้ก็ควรจะเปิดให้ตัวได้ตัวหน้าตู้ครับทำไมไอ้ลุงบิลลี่มันเป็นแทงมันได้ เอ็ม วี พี งงเหมือนกันอ่าแปลว่าเป็นรีวิวระบบเกมครับคิดว่าเด็ก เก้าสิบ ทุกคนน่าจะชอบแน่นอนนะกับเกมแบบนี้นะครับอ่าขอให้คนเล่นเกม The Legend of Hero มีความสุขอ่าแล้วเจอกันนะครับ